อันความตายไม่มีแบ่งแยกเรื่องเพศ อันความตายไม่มีขอบเขตเรื่องศาสนา อันความตายไม่จำกัดวันเวลา อันความตายไม่นำพาเรื่องของวัย อันความตายไม่กำหนดเรื่องชนชั้น อันความตายไม่สำคัญตายที่ไหน อันความตายไม่สำคัญตายที่ใด อันความตายไร้เท่านั้นนิรันดร กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระชาติธรรมานันโท รักษาการเจ้าอาวาสวัดนาควายประธานสงฆ์ กราบนมัสการพระเถรานุเถระที่เคารพอย่างสูงครับ เรียนท่านสสสุทธิชัยจรุนเนตร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 5 จังหวัดอุบลราชธานี ประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กระผมนายสุทธิพงษ์เกียรติเจริญกุล ตำแหน่งนักประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ได้รับฉันทานุมัติจากทางเจ้าภาพ ให้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรในช่วงฌาปนกิจ นางสาวจริยาดีเลิศผู้วายชนในวันนี้ครับ ท่านประธานท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ก่อนอื่นนั้นทางคณะเจ้าภาพขอขอบพระคุณหน่วยงานองค์กร ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพที่กรุณาร่วมเป็นเจ้าภาพ ในพิธีสวดพระอภิธรรม และนำพวงหรีดพัดลมมาเพื่อแสดงความไว้อาลัย และมาร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลในวาระสุดท้าย คือวันนี้วันฌาปนกิจ ณ ศาลาบำเพ็ญกุศล และฌาปนสถานวัดนาควาย ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีครับ ท่านประธานท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ธรรมดามนุษย์ทุกคนเมื่อกล่าวถึงสิ้นชีวิตแล้ว สรีระร่างกายจะถูกฝังหรือถูกเผาไหม้จนหมดสิ้นไป ไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยครับ คงเหลือแต่คุณงามความดีที่ได้สร้างสมไว้ จะปรากฏอยู่ในดวงใจของคนในครอบครัวญาติมิตร และผู้ที่เคารพนับถือเพียงเท่านั้นครับ ในโอกาสนี้กับผมขออนุญาตท่านประธานท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้แจ้งพิธีการขั้นตอนฌาปนกิจ นางสาวจริยาดีเลิศผู้วายชนในวันนี้ตามลำดับดังนี้นะครับ ลำดับที่ 1 ครับจะเป็นพิธีมอบเงินเพื่อสาธารณกุศลจำนวน 3 รายการครับ กับผมขออนุญาตนำเรียนแจ้งเบื้องต้น 1 วัดนาควาย 2 หอผู้ป่วยนรีเวชกรรมโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ 3 หอผู้ป่วยพิเศษพระประทุมวรราชสุริยวงศ์ 1 โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ครับ นอกจากนี้ยังมีในส่วนของคุณแจม Official นะครับ แฟนคลับจะได้มอบเงินเพื่อช่วยในพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศให้กับนางสาวจริยาดีเลิศครับ จากนั้นจะเป็นพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลเปิดและผ้าบังสุกุลครับ นำเรียนประวัติผู้วายชน พิธีไว้อาลัยเพื่อส่งดวงวิญญาณครับ พิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลสำหรับประธานในพิธี ประธานสงฆ์ประธานในพิธี ประกอบพิธีวางดอกไม้จันทน์ ประกอบพิธีประชุมเพลิงตามประเพณีนิยมต่อไปครับ และในโอกาสนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ กับผมขออนุญาตเข้าสู่พิธีการตามลำดับนะครับ ลำดับที่1ครับจะเป็นพิธีมอบเงินเพื่อสาธารณกุศลสาธารณประโยชน์จำนวน3รายการเรียนเชิญเจ้าภาพที่บริเวณด้านหน้าฌาปนสถานครับ ลำดับที่1ครับ วัดนาควายครับเรียนเชิญไวยาวัจกรคุณพ่อพิชัยพิมพ์ทองเป็นผู้รับมอบจากทางเจ้าภาพครับ ลำดับที่2ครับหอผู้ป่วยนรีเวชกรรมโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ครับเรียนเชิญตัวแทนรับมอบจากทางเจ้าภาพครับ ลำดับที่3ครับหอผู้ป่วยพิเศษพระปทุมวรราชสุริยวงศ์1โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์เรียนเชิญตัวแทนรับมอบจากทางเจ้าภาพครับ นอกจากนี้ยังมีรายการพัดลมนะครับซึ่งเจ้าภาพจะนำไปบริจาคตามหน่วยงานองค์กรต่างๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ และต่อไปจะเป็นการมอบเงินให้กับทางเจ้าภาพครับเพื่อช่วยในพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศให้กับนางสาวจริยาดีเลิศครับ1รายการเรียนเชิญแจม Official Fan Club มอบให้กับทางเจ้าภาพครับ ด้วยอำนาจบุญกุศลที่ได้บำเพ็ญมาและกุศลทักษิณานุปทานที่ทุกท่านได้ร่วมกันบำเพ็ญจงรวมเป็นพลวัตปัจจัย อำนวยผลถึงดวงวิญญาณนางสาวจริยาดีเลิศ ให้ประสบแต่สิ่งดีงามตลอดไปครับเชิญคณะเจ้าภาพกลับเข้าประจำที่ครับ ท่านประธานท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับเพื่อเป็นการบำเพ็ญกุศลและอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้วายชนในส่วนของแขกท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในครั้งนี้ครับลำดับต่อจากนี้ไปจะเป็นพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลเปิดและผ้าบังสุกุล ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญเจ้าหน้าที่ผู้ช่วยประจำจุดพิธีครับซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปกับผมจะขออนุญาตเรียนเชิญตัวแทนท่านผู้มีเกียรติได้กรุณาให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลและผ้าบังสุกุลตามลำดับดังนี้นะครับ ลำดับแรกจะเป็นพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลเปิดครับขอเรียนเชิญนายแพทย์ปราโมทศรีสำอาง อดีตรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลเปิดขอเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระ จันทองจันทโชโตด็อกเตอร์เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลเปิดขอกราบนิมนต์ครับ
พี่ผืนละสองนะพี่ทานละสองทานละสองขึ้นครั้งละสี่
ลำดับต่อไปจะเป็นชุดละ4ท่านจำนวน5ชุดนะครับ ชุดที่1ครับเรียนเชิญนางจันทราพรหมจันทร์พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ หัวหน้างานผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ และนางวิภาไกรเสวกวิสัยพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ หัวหน้าหน่วยตรวจผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลเด็กสรรพสิทธิประสงค์ นางทัศนียาแก้วมณีแม่บ้านธุรกิจส่วนตัวและนายหลักทรัพย์แสงบุญรองนายกเทศมนตรีตำบลม่วง30อำเภอม่วง30ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลขอเชิญครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ
ว่าไงครับพี่ ทานละสองครับ ซ้ายขวาเลยครับไม่เป็นไร
ชุดที่2ครับเรียนเชิญแจม Official แฟนคลับ นางศิริลักษณ์มูลศิลป์นักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษ สถานีพัฒนาที่ดินอุบลราชธานี นางสาวณัฐิการสมคณะ นักวิชาการการเกษตรชำนาญการสถานีพัฒนาที่ดินอำนาจเจริญและนางสาวกัญญาพรสังแก้วผู้อำนวยการกลุ่มวิชาการเพื่อการพัฒนาที่ดินสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต4ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ชุดที่3ครับเรียนเชิญนายวรวิทย์สอดศรีสาธารณสุขอำเภอม่วง30นายณัฐกรวิทิตยานันท์สาธารณสุขอำเภอดอนมดแดงนายชัยนิตอินงามนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ และนายวานิชสายยืนสาธารณสุขอำเภอพิบูลมังสาหารให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ชุดที่4ครับเรียนเชิญคุณชวนชื่นประสาละวันประกอบธุรกิจส่วนตัว นางปวีณายงยืนผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินสระบุรี พันโทชาญชาติเฟื่องงามอดีตตุลาการศาลทหาร นางสาวมยุรีอบสุขผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินอุบลราชธานีให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ
มีผ้าอีกสีนะ ไปเอามาอีกสี ไปเอามาอีกสีไปขอกับพระมาเลย อีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่ง
กราบนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ
อันนี้ไทยใหญ่เอาไทยเล็กสี
และชุดที่5ครับเรียนเชิญ นายถาวรหลุมทองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเซเป็ดอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี นายพรหมกิจจินดามณีผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินมุกดาหาร นายธงชัยกุลวิวัฒน์ข้าราชการบำนาญอดีตท้องถิ่นอำเภอเหล่าเสือโก้ และนายวัชระรักพันธ์นายกเทศมนตรีตำบลม่วง30ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ในนามคณะเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของคณะสงฆ์ที่ได้เมตตาพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลเปิดและผ้าบังสุกุล ขอขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติที่เป็นตัวแทนขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลและผ้าบังสุกุลในครั้งนี้เพื่ออุทิศให้กับนางสาวจริยาดีเลิศผู้วายชนครับหากพิธีกรเอ่ยชื่อเอ่ยนามตำแหน่งไม่ถูกต้องด้วยการที่ไม่ทราบมาก่อนหรือรู้เท่าไม่ถึงการขอประทานอภัยแขกท่านผู้มีเกียรติไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ท่านประธานท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับก่อนที่จะมีพิธี ฌาปนกิจ นางสาวจริยาดีเลิศผู้วายชนในวันนี้ครับเพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณและรำลึกถึงเป็นวาระสุดท้ายกับผมจะขออนุญาตเรียนเชิญร้อยเอกชัยวัฒน์คุณวิวัฒน์ซึ่งเป็นหลานชายนะครับและนางสาวชานิกาดีเลิศซึ่งเป็นหลานสาวนะครับได้นำเรียนประวัติและอ่านก่อนไว้อาลัยในวาระสุดท้ายเรียนเชิญครับ ท่านประธานท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับชีวิตและความตายเป็นของคู่กัน ที่ใดมีเกิดที่นั้นต้องมีตายชีวิตของสัตว์ทั้งหลายถูกความเกิดความเจ็บความแก่เบียดเบียนย่อมเสื่อมสิ้นไปตามกาลเวลาครับครั้นถึงกาลกำหนดแล้วก็ย่อมแตกทำลายไปตามพระพุทธศาสนาสอนไว้ พึงประกอบแต่ความดีเป็นนิจเพื่อความสงบสุขในชีวิตปัจจุบันและเป็นที่พึ่งในโลกเบื้องหน้าในสัมปรายภพครับ ในวาระสุดท้ายนี้กับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ร่วมจิตอธิษฐานเพื่ออุทิศส่วนกุศลส่งดวงวิญญาณของนางสาวจริยาดีเลิศให้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยการยืนไว้อาลัยประมาณ1 นาทีด้วยความพร้อมเพรียงกันขอเรียนเชิญครับ ขอขอบคุณครับ ท่านประธานท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับลำดับต่อไปจะเป็นพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลสำหรับประธานในพิธีครับซึ่งในวันนี้ทางคณะเจ้าภาพได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่านสสสุทธิชัยจรูญเมธสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 5 จังหวัดอุบลราชธานีให้เกียรติเป็นประธานในพิธีครับในโอกาสนี้กับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้กรุณาให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลและเป็นประธานในการประกอบพิธีวางดอกไม้จันทร์เป็นลำดับถัดไปขอเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระชาติธรรมานันโทรักษาการเจ้าอาวาสวัดนาควายเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ลำดับต่อไปประธานสงฆ์ประธานในพิธีจะได้ประกอบพิธีวางดอกไม้จันทร์นะครับและหลังจากนั้นกับผมขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูป ที่ยังไม่ได้วางดอกไม้จันทร์ครับได้ขึ้นวางดอกไม้จันทร์เพื่อเป็นการโปรดนางสาวจริยาดีเลิศผู้วายชนในวาระสุดท้ายขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับซึ่งหลังจากพระสงฆ์ได้เมตตาวางดอกไม้จันทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับผมขออนุญาตเรียนเชิญแก่ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้มาร่วมพิธีฌาปนกิจในวาระสุดท้ายของนางสาวจริยาดีเลิศ ได้ขึ้นวางดอกไม้จันทน์เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับนางสาวจริยาดีเลิศผู้วายชน ในวันนี้นะครับซึ่งทางคณะเจ้าภาพได้จัดโต๊ะดอกไม้จันทน์ ตรงหน้าฌาปนสถานนะครับขอรบกวนท่านให้ขึ้นเป็นสองแถว และลงที่บันไดด้านขวามือ ฝั่งเดียวนะครับ ซึ่งในจุดนั้นจะมีทางคณะเจ้าภาพได้ให้ของที่ระลึกและกล่าวขอบคุณแก่ท่านผู้เกียรติทุกท่านที่มาร่วมพิธีฌาปนกิจเพื่ออุทิศให้กับนางสาวจริยาดีเลิศ ผู้วายชนในวันนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านครับซึ่งทางคณะเจ้าภาพได้จัดโต๊ะดอกไม้จันทน์ ตรงหน้าฌาปนสถานนะครับขอรบกวนท่านให้ขึ้นเป็นสองแถว และลงที่บันไดด้านขวามือ ฝั่งเดียวนะครับ ซึ่งในจุดนั้นจะมีทางคณะเจ้าภาพได้ให้ของที่ระลึกและกล่าวขอบคุณแก่ท่านผู้เกียรติทุกท่านที่มาร่วมพิธีฌาปนกิจนับเป็นความกรุณาปราณีที่ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้เสียสละเวลามีค่า มาร่วมในพิธี ฌาปนกิจในวาระสุดท้ายนะครับ มาร่วมแสดง ความไว้อาลัยให้กับนางสาวจริยาดีเลิศผู้วายชน ซึ่งเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่นั้นก็เป็นบุคคลที่ทรงคุณค่าได้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประชาชนเพื่อสังคมมาโดยตลอดนะครับ จนวาระสุดท้ายนี้ก็ได้รับความกรุณาปราณีจากท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้เสียสละเวลามีค่ามาร่วมประกอบพิธีฌาปนกิจในวันนี้ครับซึ่ง ที่สำคัญคือทางคณะเจ้าภาพต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของคณะสงฆ์วัดบ้านนาควาย ที่ได้จัดให้มีพิธีบำเพ็ญกุศล อุทิศให้กับนางสาวจริยาดีเลิศผู้วายชนขอบพระคุณท่านสสสนธิชัยจรูญเนตร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 5 จังหวัดอุบลราชธานี ท่านได้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีรวมทั้งแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน นะครับซึ่งคณะเจ้าภาพก็ได้เรียนเชิญท่านมาร่วมไว้อาลัยในวาระสุดท้าย ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับทางเจ้าภาพ ในการทำบุญอุทิศและพิธีฌาปนกิจในวาระสุดท้ายนี้นะครับซึ่งกับผมเอง นายสุทธิพงษ์เกียรติเจริญกุลตำแหน่งนักประชาสัมพันธ์ ก็ต้องขอขอบคุณทาง เจ้าหน้าที่ผู้ช่วยพิธีการจากโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ ทุกนายนะครับที่มาร่วมอำนวยความสะดวกให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยในวันนี้นะครับและก็ขอยุติบทบาทพิธีกรในช่วงพิธีการไว้เพียงเท่านี้ครับหากการดำเนินการขาดตกบกพร่องประการใดขอประทานอภัยท่านผู้มีเกียรติไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพสวัสดีครับ